ครับสวัสดีครับ Banna Garage ครับอันนี้มี Honda Lead นะฮะมาเซ็ตโช้คหน้านะปรับเซ็ทโช้คหลังนะให้ขับขี่ได้นุ่มนวลนะครับดีกว่าเดิมอันนี้ก็ใช้มาประมาณปีหนึ่งเดี๋ยวไปดูต่อที่โต๊ะทำงานกันครับอันนี้ก็เป็นน้ำมันเก่านะจะเห็นได้ว่าทั้งดำนะครับดำข้นนะฮะ จะเป็นขี้เลนแล้วนะครับ เหม็นบูดเลยนะฮะถอดออกมา นี่ก็เป็นสปริงเดิมนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนให้มันเร็วลงอย่าไปทำนะครับ โดน นะแอดมินเพจนะหลอกขายนะครับ เจ็บช้ำนะไปดูคลิปเก่าผมได้ผมไม่ได้พูดลอยๆแล้วผมก็ไม่ได้ไปลงเพจเขาหมด นะครับผมไม่ชอบการทำการค้าแบบนี้ผมดูแล้วมันน่าเกลียดนะคุณเอาของไม่มีคุณภาพมาหลอกขายนะมีหลายร้านนะระวังให้ดีนะสกูตเตอร์ทั้งหลายน้องๆทั้งหลายนะ ผมไม่อยากให้พวกคุณโดนแบบนั้นนะสมัยก่อนผมก็อย่างนี้แหละเป็นเหยื่อให้เขาเชื่อนะครับ แต่ตอนนี้เราก็ ผ่านโลกมาเยอะใช่ไหมเราก็เอาประสบการณ์เนี่ยมา ทำของดีๆในราคาที่จับต้องได้ให้พวกคุณใช้กันไปเดี๋ยวถอดล้างกันนะเป็นขี้โคลนขนาดนี้ไม่ล้างไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเรา ล้างเสร็จแล้วเราก็เสร็จด้วยน้ำมันของ Ohlins เข้าไปนะครับโช้คคุณนี่จะนุ่มนะครับดี ดีแบบคนละคันเลยครับโช้คที่เรา setting น้ำมัน Ohlins เรียบร้อยทำการติดตั้งใส่แผงคอนะครับ balance โช้คทำการไขด้วยประแจ torque นะครับตามค่ามาตรฐานของ Honda นะครับ แบบนี้นะครับพอนะครับ
ก็อย่างนี้ตอนขับรถมันก็ไปคนเดียวอยู่นะ แฟนก็ไปด้วย
ครับก็ setting โช้คหน้าเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราไป set sag นะครับโช้คหลังกันนะครับ ติดตั้งมาอย่างเดียวนะร้านปรับไม่เป็นก็ขี่แล้วมันก็ไม่สุดนะครับคันนี้นี่ GTX ด้วยนะครับ ดึงประสิทธิภาพที่แฝงอยู่ในโช้คออกมาใช้ได้ไม่หมดนะครับก็อยากได้งานคุณภาพก็ติดที่ร้านตัวแทนจำหน่ายที่เขา มีความสามารถในการ setting ค่า sag นะครับก็มีหลายร้านนะไม่ได้ว่า อวยตัวเองหรือว่ามีร้านผมร้านเดียว นะครับก็ต้องดูดีๆนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไป set sag นะให้เจ้าของลองนั่งนะครับติดตั้งโช้คถ้าไม่ได้ลองนั่งไม่ได้ ดูน้ำหนักไม่ได้ดูอะไรนี่แสดงว่าร้านมั่วนะครับ GTX นะฮะปรับค่า sag เรียบร้อยตามน้ำหนักของผู้ขับขี่นะครับ กับ Rebound Compression สนใจก็แวะมาสั่งซื้อได้นะครับเซ็ตโช้คหน้านะครับรับรถแล้วก็ตรงมานี่เลยนะ Giorno หรือว่า Lead นะครับก็รับเซ็ตนะฮะไม่ใช่ว่ารถเล็กแล้วไม่รับนะครับรับหมดทุกรุ่นนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ